สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ ในรายวิชาสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สัปดาห์ที่ 6 แล้วนะครับ วันที่ 6 ถึงวันที่ 10 ธันวาคม พศ 2564 เทอมที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการดูแลสุขภาพ เดี๋ยวเรามาดูตัวชี้วัดนะครับพอพาน 4.1 ปปา 4/1 อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพนะครับ นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปเลยครับว่าในวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สไลด์ที่ 2 นี้นะครับ นักเรียน วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องวิธีปฏิบัติตนเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งแวดล้อมมีผลต่อสุขภาพของทุกคน ดังนั้นเราจึงควรช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งในวัยของนักเรียนสามารถปฏิบัติได้ดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่ 1 ลดหรือหลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของที่ทำให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม เช่นอะไรบ้างครับ ใช้ถุงผ้าหรือตะกร้าแทนถุงพลาสติกนะครับ ลดการใช้สารเคมีที่กำจัดศัตรูพืช แล้วเปลี่ยนมาใช้วิธีการทางธรรมชาติแทนนะครับ นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ที่ 3 กันต่อเลยครับว่าเนื้อหาเป็นยังไงต่อนะครับ สไลด์ที่ 3 ครับนักเรียน วิธีปฏิบัติตนเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือแยกขยะก่อนทิ้งขยะลงในถังขยะนะครับ ที่มีฝาปิดมิดชิด และกำจัดขยะในบ้านทุกวันนะครับ นักเรียนเรามาดูชนิดของขยะนะครับ นักเรียน แบ่งเป็นแก้วแตกนะครับ ของมีคม หลอดไฟ กระป๋องบรรจุสารเคมีถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ นักเรียนเราจะต้องใส่ถังขยะสีอะไรครับ นักเรียน เราก็ต้องใส่ถังขยะสีแดงใช่ไหมครับ เป็นขยะอันตรายนะครับ ต่อไปเรามาดูเศษถุงพลาสติกนะครับ เปลือกลูกอม ถุงขนม เศษผ้านะครับ เราต้องใส่ ถังสีอะไรนะครับ นักเรียน เราต้องใส่ถังสีน้ำเงินนะครับ เราต้องใส่ถังสีน้ำเงิน ต่อไปกระดาษขวดน้ำเศษผ้า ถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็กล่องนมนะครับ เราต้องใส่ถังสีอะไรครับ ขยะถังสีอะไร ขยะถังสีเหลืองนะครับ พวกนี้เราจะเอามารีไซเคิลเอามา ใช้ใหม่ได้นะครับ ต่อไปเป็นพวกเศษอาหาร เศษผัก เปลือกผลไม้ เศษเนื้อสัตว์ ซากสัตว์ ใส่ถังสีอะไรครับ นักเรียน ถังสีเขียวนั่นเองนะครับ นักเรียน ต่อไปเรามาดูสไลด์ต่อไปครับสไลด์ 4 ว่าเนื้อหาบทเรียนเป็นยังไงกัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สไลด์นี้นะครับนักเรียน วิธีการปฏิบัติตนเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมข้อที่3นะครับนักเรียนทำความสะอาดสถานที่ในบ้านหรือโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอเช่นกวาดและถูห้องเรียนทุกวันนะครับทำความสะอาดห้องน้ำหลังใช้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือทำความสะอาดสถานที่ในบ้านและโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอนะครับนักเรียนข้อที่3ผ่านไป ต่อไปเราดูข้อต่อไปนะครับในสไลด์ที่5นะครับนักเรียน ในสไลด์ที่5นี้นะครับเราดูข้อที่4นะครับควรมีการกำจัดน้ำเสียในบ้านหรือโรงเรียนด้วยวิธีที่ถูกต้องเช่นไม่ปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำลำคลองกำจัดเศษอาหารก่อนทิ้งน้ำลงสู่ท่อสาธารณะนะครับข้อที่5นักเรียนใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างประหยัดเช่นใช้กระดาษอย่างคุ้มค่าปิดน้ำปิดไฟหลังใช้เสร็จแล้วทุกครั้งนะครับนักเรียน ต่อไปเรามาดูสไลด์ที่6นะครับสไลด์สุดท้ายกันต่อเลยครับ สไลด์ที่6นะครับนักเรียนเป็นแบบฝึกหัดนะครับก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับลงในสมุดนะครับพร้อมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะครับส่งมาใน Google Classroom นะครับหรือในไลน์ส่วนตัวอาจารย์เอกก็ได้นะครับมี2ข้อนะครับเรื่องวิธีปฏิบัติตนเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมข้อที่1ก็ถามว่าวิธีปฏิบัติตนเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมมีทั้งหมดกี่ข้อนะครับแล้วก็ข้อที่2วิธีปฏิบัติตนเพื่อสิ่งแวดล้อมข้อที่3คืออะไร นะครับนักเรียนก็จากการทำมาทุกๆคนนะครับเพราะว่าแบบฝึกหัดนี้เป็นคะแนนของเรานะครับนักเรียน ในสัปดาห์นี้อาจารย์เอกก็หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะทำกันทุกคนเลยสัปดาห์นี้อาจารย์เอกออกไปก่อนนะครับนักเรียน สวัสดีครับ